นี่อาจจะมีอยู่หลักๆ2ส่วนนะคะเราทำงานกับมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเองเนี่ยจะมีที่เรียกว่า TLO หรือว่า Technology Licensing Office นะคะดูแลเรื่องการ ให้ license นะคะขาย license ผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยนะคะตรงนี้เราก็จะมีการทำงานร่วมกันเพื่อที่จะ ให้องค์ความรู้ในเรื่องการบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญานะคะแก่ TLO เหล่านี้นะคะขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งที่พูดถึงการใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ก็จะมีการพยายามที่จะให้เกิดการพบกันระหว่างเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาและก็ภาคเอกชนที่ต้องการนำทรัพย์สินทางปัญญาไปใช้อย่างเช่นเรื่อง business matching นะคะตรงส่วนนี้ก็เป็น สิ่งที่ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะพยายามที่จะเน้นเพราะว่าในที่สุดแล้วเราต้องการให้งานวิจัยที่เกิดขึ้นมาได้รับการคุ้มครองแล้วต้องสร้างมูลค่าในเชิงพาณิชย์ได้นะคะก็จะมีรายได้เนี่ยกลับไปนะคะให้กับ เจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาขณะเดียวกันผลงานทรัพย์สินทางปัญญาก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่าภาคเอกชนสามารถนำไป พัฒนาผลิตภัณฑ์หรือกระบวนการผลิตให้ตอบสนองความต้องการของตลาดอันนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็น เศรษฐกิจยุคใหม่ซึ่งประเทศต่างๆที่มีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจเนี่ยจะให้ความสำคัญเรื่องนี้ก็คิดว่าเราร่วมกันเป็นพันธมิตรกันแล้วก็จะเดินหน้าไปในทางทิศทางนี้ค่ะ